สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนิน ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มีพื้นที่รับผิดชอบในเขตอำเภอเมืองสงขลา มีภารกิจหลักในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ รังวัดทำแผนที่ รวมทั้งจัดเก็บค่าธรรมเนียมภาษีและอากรในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม มีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน แปลง มีผู้มารับบริการเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รายต่อปี สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐปีละประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบมีพักเที่ยง การเดินทางสะดวก มีรถโดยสารสาธารณะหลายประเภทเข้าถึงสถานที่บริการ มีป้ายบอกที่ตั้งสำนักงานที่ดินตลอดเส้นทาง ภายในสำนักงานมีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ มีที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และมีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีป้ายสัญลักษณ์การเข้าถึงจุดบริการ จุดคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า มีพื้นที่ทางลาด ราวกันตกเพื่อความสะดวกแก่ผู้พิการ ติดแถบพื้นที่ต่างระดับเพื่อให้มองเห็นอย่างชัดเจน มีกริ่งกดสัญญาณขอความช่วยเหลือ มีรถเข็นบริการ ถังขยะแบบยกเคลื่อนที่ได้ จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีห้องน้ำสะอาด แยกชายและหญิง ห้องน้ำผู้พิการ และได้ผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ พร้อมทั้งมีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่ และเขตสูบบุหรี่ มีจุดนั่งพักคอยบริการ มีการจัดภูมิทัศน์ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยการจัดทำสวนหย่อม ที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการ ภายในอาคารมีสิ่งอำนวยความสะดวก แสงสว่างเพียงพอ มี ไวไฟ น้ำดื่มและกาแฟให้บริการฟรี มีโต๊ะสำหรับจัดเตรียมเอกสาร มีมุมศูนย์ข้อมูลข่าวสาร มีจุดประเมินความพึงพอใจ ทั้งในรูปแบบเอกสารและแบบออนไลน์ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้วิธีการคัดแยกขยะ และส่งเสริมกิจกรรมสนับสนุน Zero Waste โดยการใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก รณรงค์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย สวมใส่ผ้าไทยใส่ให้สนุก มีมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง มีมาตรการประหยัดพลังงานตามมติคณะรัฐมนตรี สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ได้แก่ งานตามภารกิจหลักของสำนักงานที่ดิน มีจุดแรกรับก่อนเข้าถึงจุดบริการ เพื่อคัดกรองเอกสาร ให้คำแนะนำ มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม ให้บริการข้อมูลข่าวสาร เปิดช่องทางรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ และมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ปัญหาจนเป็นที่ยุติ มีแผนผังจัดลำดับขั้นตอน ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ มีระบบแจ้งเตือน สอบถามและติดตามสถานะผู้รับบริการ กรณีงานที่ไม่แล้วเสร็จภายในวันเดียว นอกจากมีหนังสือแจ้งเตือนตามระเบียบแล้ว ได้มีการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์และผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ มีระบบติดตามสอบถามสถานะงาน ผ่าน ไลน์ แอดที่ดินสงขลา ตลอดจนเป็นช่องทางให้คำปรึกษาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ มีระบบให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ เช่น กำหนดช่องทางสำหรับประชาชนในการยื่นคำขอ หรือติดต่อสำนักงานที่ดินโดยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ ในการจองคิวนัดจดทะเบียน และรังวัดล่วงหน้า ผ่านแอปพลิเคชัน อี คิว Lands และแอปพลิเคชัน ไลน์ แอดที่ดินสงขลา บริการติดต่อสอบถาม ติดตามสถานะงานนัดจองคิวล่วงหน้า ร้องเรียนร้องทุกข์ และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินทุกที่ทุกเวลา ด้วย Smart Land Application ที่รวบรวมช่องทางให้บริการต่างๆ ของสำนักงานที่ดิน ครอบคลุม สิบแปด รายการ รวมทั้งให้บริการต่างสำนักงานที่ดินในการตรวจสอบหลักทรัพย์ ประเมินราคาทุนทรัพย์ และขอสำเนาเอกสารสิทธิ์ด้วยระบบ LandsFax มีบริการชำระค่าธรรมเนียมที่ดินด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต และสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสะดวกปลอดภัยสู่สังคมไร้เงินสด มีการใช้เทคโนโลยีการรังวัดแบบ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network ซึ่งมีความถูกต้องและแม่นยำ มีกลไกรับฟังความคิดเห็นและตอบสนองผู้รับบริการผ่าน ไลน์ แอดที่ดินสงขลา กล่องรับฟังความคิดเห็นทางโทรศัพท์หรือพบเจ้าพนักงานที่ดิน รวมทั้งมีการติดตามผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรค โดยการทบทวนและหาแนวทางเพื่อแก้ไขและปรับปรุงการบริการอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีการถ่ายทอด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผ่านโครงการสอนแนะงานโดยมีสมุดบันทึกประจำตัว ได้จัดทำแผนการบริหารความต่อเนื่อง ในการให้บริการที่จำเป็นเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินไม่สามารถให้บริการณสำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาได้ จึงกำหนดให้สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา สาขาบางกล่ำและสาขาสิงหานคร ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียง เป็นพื้นที่ปฏิบัติงานสำรอง โดยได้ประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ มีการวางแผนและมอบหมายเจ้าหน้าที่จากฝ่ายอำนวยการ ไปช่วยปฏิบัติงานกรณีที่มีผู้มารับบริการจำนวนมากกว่าปกติ มีการใช้ระบบข้อมูลสารสนเทศที่ดินระยะที่สองของกรมที่ดินในการปฏิบัติงาน มีการตรวจสอบแก้ไขปรับปรุงฐานข้อมูลที่ดินให้มีความถูกต้องเป็นปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมและรองรับการจดทะเบียนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และนโยบายรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ต่อไป สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการพัฒนาปรับปรุงการให้บริการ และการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้เป็นไปตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก เพื่อมอบความสุขแก่ประชาชน ตามนโยบาย กรมที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้ม แจ่มใส ใส่ใจประชาชน